จากคฤหัสถ์แล้ว กิริยาการใดๆอันบรรพชิตนักบวชพระเณร ที่จะควรทำประพฤติปฏิบัติกิริยาการนั้น ให้ผิดจากมารยาทของคฤหัสถ์ญาติโยม นั่นนะญาติโยมทำอะไรทำได้ แต่เรานี่เป็นนักบวชในศาสนาก็จงงดเว้นสิ่งชั่วช้าละมกสิ่งที่ก่อเหตุก็เป็นเกิดกิเลสสาบทาใจสมองก็เลิกละอันนี้ข้อสำคัญ นั่นแหละ วินัย คือข้องดเว้นข้อห้าม เรียกว่าศีลของพระ227สิกขาบท ปาราชิก4สังฆาทิเศษที่3อนิยต2นิสกีปากิติ30ปากิติ92สิกขาบท ปฏิเทสนา4สิกขาบทเสหิวะ75อธิกสนะสมถกิจ รวมแล้วเป็น227สิกขาบท นี่เป็นข้อห้ามข้องดเว้น